ครั้งแล้วเราเป็นคนธรรมดาไม่มีพลังวิเศษจำไว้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 
จะจำจะจำจะจำ
โอ้ยมิสเตอร์เนี่ย
อะไรตบอะไร
ตบกระจัว
ว้าวนี่นะพลังคนธรรมดาแค่ตบกระจัวเนี่ยนะเออ
ก็ข้ากลัวกระจัวนี่นา
โอ้เจ้านี่ก็เออ
หอมจังเลย ทำไม
ใช้มือเปล่าถือเข่งซาลาเปาร้อนขนาดนี้คนโง่ก็รู้ว่าเจ้าเป็นยอดมนุษย์แล้ว เอาผ้าหุ้มไว้หน่อยสิ ระวังตัวด้วยเดี๋ยวเขาจับได้เออ โอ้โห กระจุย
เจ้าก็จามสมอกระจุยเลยฮ่า
จะ ลืมตัว
พอกัน โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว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 จ้า
โอ้ย
เมียจ๋าแช่ขาแค่เมื่อยหน่อยสิ
จังเลย
ข้านวดให้นะ
โอ้ ยดีจ้ะโอ้ อุ้ยแรงอีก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 นิดนึงโอ้ยสี
เออ เมียจ๋า
โอ้
ปฏิบัติแบบนี้เจ้าจะให้ข้ากี่ดาว
โอ้ ย